สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ มีทั้งไซส์เล็กบอนเก่าบอนใหม่นะคะ เริ่มที่หลักสิบค่ะ พร้อมกับ บอนโบราณไซส์ตั้งแม่นะคะ ฟอร์มกอสวยๆค่ะ วันนี้มีมาแบ่งปันกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจชอบต้นไหนให้จดชื่อ แล้วโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-2650905 ค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการจัดส่งของทางสวนนะคะสวนเราจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วน EMS ค่ะ แพ็คส่งแบบครอบแก้วต้นใหญ่ห่อฟูกให้นะคะ โดยค่าจะส่งเหมาเหมาค่ะ คิดเป็นแบบเหมาเหมาให้ได้ทั้งโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ เหมาอยู่ที่ 60 บาทเท่านั้น สั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวดูไซส์เล็กๆกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่ ต้นนี้แล้วกันเนาะ อยู่ใกล้มือเลยค่ะ ยอดมงกุฎด่างเทพๆอีกแล้วค่ะ1ใน 13 บอนเทพนะคะ ใบใหม่ออกเหลืองนิดๆนะ ด่างทุกใบด่างเทพแบบนี้ยอดมงกุฎแบ่งให้ 80 บาทค่ะ น้องอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ บอกแล้วว่าเริ่มกันที่หลักสิบพอนะคะ ยอดมงกุฎกระถางที่ต้นแรกนะคะ ยอดมงกุฎแบ่งให้ 80 บาท อยู่ในกระถาง 4 นิ้วค่ะ ต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ รักเอยค่ะ ด่างทุกใบด่างสวยแบบนี้ด่างแท้กัด ทะลุใต้ใบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู ด่างแท้กัดทะลุใต้ใบแบบนี้แบ่งให้ราคา 150 บาท ด่างทุกใบไม่มีหลุดนะคะสำหรับรักเอยค่ะ ใครไม่ทันต้นคลิปที่แล้วนะคะ มาจัดต้นนี้ไปเลยค่ะ รักเอยกระถาง 4 นิ้วแบ่งให้ราคา 150 บาทค่ะ ต่อกันที่สาวนครชัยศรีด่างเทพ เอาไป วันนี้แบ่งให้ราคาพิเศษนะคะ สาวนครชัยศรีเนาะ มีด่างสวยออกชมพูนะคะ ด่างแดงอมชมพูแล้วก็ติดเหลืองนิดๆเอาไป 100 บาทค่ะสำหรับสาวนครชัยศรีนะคะ แบ่งให้ 100 บาทจากกระถางที่ 1 ค่ะ และสาวนครชัยศรีต้นนี้ด่างจึ้งค่ะ ออกชมพูออกเหลืองเหมือนเดิมนะ สีหน้าเก็บค่ะ แบ่งให้ 100 บาทเช่นเดียวกันค่ะสำหรับสาวนครชัยศรีนะคะ ด่างสวยเลย มีเขียวติดนะคะ ด่างแบบนี้ด่างโตนะ เอาไป 100 บาทค่ะ กระถางที่ 2สำหรับสาวนครชัยศรีค่ะ ต้นนี้ค่ะดาริกาเจน2นะคะน้องออกด่างแดงนะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดเท่าไหร่นะคะสำหรับดาริกาแบ่งให้150 บาทค่ะ ด่างทุกใบอยู่นะคะเพื่อนๆดูก่อนนะด่างแท้กัดลึกใต้ใบแบบนี้เหมือนกันค่ะเอาไป150 บาทสำหรับดาริกาเจน2ค่ะ ถ้าเจน2น้องจะออกแดงแบบนี้นะคะน้องจะด่างแดงแบบนี้เลยดาริกานะคะแบ่งให้ในราคา150 บาทน้องอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะด่างพับแบบนี้เลยจ้า สำหรับดาริกานะคะ150 บาทจ้ะ มาดูต้นนี้ค่ะไม้ด่างนะคะชื่อว่ามงคลมณีนะคะเป็นไม้ของครูปอนะคะมงคลมณีด่างเอาจริงๆนะน้องติดด่างทุกใบนะคะสังเกตนะน้องเป็นใบพัดนะคะใช่ไหม ใบพัดนะคะแบ่งให้ราคา100 บาทค่ะ แบ่งให้ราคา100 บาทนะคะสำหรับมงคลมณีนะคะ ถึงจะด่างน้อยนะคะแต่ก็ด่างทุกใบนะให้ดูนะคะไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดเหมือนกันนะคะต้นนี้มงคลมณีค่ะแบ่งให้100 บาทกระถาง4นิ้วจ้ะ มงคลมณีแบ่งให้100 บาทกระถาง4นิ้วนะคะ มาที่ค่ะต้นนี้เลยนะคะนางรากสดเทวีค่ะรากสดเทวีนะคะป้ายแดงจัดๆแบบนี้นะคะมีแบ่ง2กระถางค่ะป้ายทุกใบนะคะรากสดเทวีค่ะแบ่งให้100 บาทค่ะกระถาง4นิ้วนะคะนางรากสดเทวีตับสงกรานต์ค่ะไม่สงกรานต์ก็เก็บได้นะคะนางรากสดเทวีกระถางที่1แบ่งให้ในราคา100 บาทค่ะ ต่อที่นางรากสดเทวีกระถางที่2ค่ะต้นนี้ก็แบ่งให้ในราคา100 บาทเช่นเดียวกันค่ะน้องป้ายทุกใบนะคะนางรากสดเทวีแบ่งให้ในราคา100 บาทเช่นเดียวกันค่ะกระถางที่2นะคะน้องอยู่ในกระถาง4นิ้วทั้งคู่นะคะ ดูลูกไม้ต้นนี้กันนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่ก่อนนะคะน้องเป็นบอนใบไทยใบแดงเข้มเลยนะคะแดงเข้มและใบเงานะคะมีเม็ดแดงนะคะเดี๋ยวให้ดู เนี่ย เม็ดแดงกัดลึกๆแบบนี้เลยนะคะเป็นบอนใบไทยค่ะสีแดงเข้มใบเงาวับเลยนะคะทรงใบอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าน้องโทรมนะคะอันนี้เป็นต้นแม่นะเป็นสีแดงเข้มใบเงาวับแบบนี้ใบไทยนะคะแดงเข้มแล้วก็มีเม็ดแดงอีกชั้นหนึ่งนะคะเนี่ยสังเกตดูนะอันนี้คือเป็นเม็ดของเขานะคะเดี๋ยวขายต้นลูกค่ะแบ่งต้นลูกให้ค่ะราคาเบาๆนะคะกัดแดงเหมือนแม่เลยแล้วก็เม็ดขึ้นแล้วนะคะแบ่งให้ในราคากระถางละ50 บาท เป็นลูกไม้แดงเรียกว่าอะไรนะ ลูกไม้แดงแล้วกันเนาะ เรียกเป็นลูกไม้แดงค่ะลูกไม้แดงแบ่งให้กระถางละ50ผ่าจากต้นแม่ต้นนี้นะคะที่เห็นในจอนะผ่าจากต้นแม่ต้นนี้นะคะลูกไม้ผ่านะคะชื่อว่าลูกไม้แดงนะคะแบ่งให้ราคา50 บาทพอค่ะ อ่ะดูนะสีแดงเข้มนะคะแล้วก็มีเม็ดนะคะเม็ดจะชัดมากเม็ดกัดลึกมากเลยแบ่งให้ในราคา50 บาทค่ะลูกไม้แดงมีแบ่ง2กระถางนะชอบก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ 0982650905 โทรได้แอดไลน์ได้นะคะดูคลิปนี้แล้วยังไม่ถูกใจแอดไลน์ไว้ก่อนได้ค่ะครั้งหน้าเจอต้นที่ถูกใจจะได้หากันเจอนะคะ ลูกไม้แดงแบ่งให้กระถางละ50จ้า มากันที่ต้นนี้ค่ะหยกกำมะหยี่ค่ะน้องเป็นบอนพื้นเขียวกระดูกดำเข้มๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ น้องเป็นเขียวเข้มนะคะพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มสีจริงสีจะสดกว่าในจอนะสีเข้มกว่าในจอนะคะสีจริงสีจะเข้มกว่าในจอนะอันนี้วันนี้อูมาถ่ายคลิปช้าจริงๆนะคะเกือบจะมืดละต้องรีบทำเวลานะคะอ่ะ หยกกำมะหยี่ต้นนี้มี2กระถางใน1เขาเรียกว่าอะไรนะมี2ต้น มี2ต้นใน1กระถางค่ะพูดผิดพูดถูกแล้วหิวข้าว อ่ะมี2ต้นในกระถางนะคะสำหรับหยกกำมะหยี่นะคะกระถางนี้เอาไป150 บาทค่ะ อันนี้เอาไปย้ายลงกระถาง6ได้เลยนะคะเพราะว่าใบล้นกระถางและมี2ต้นในกระถางเลยสำหรับหยกกำมะหยี่กระถางนี้เอาไป150 บาทบอนพื้นเขียวเข้มและตัดกับกระดูกดำแบบนี้นะคะกระดูกชัดๆแบบนี้เป็นบอนที่น่าเก็บสะสมอีก1ตัวค่ะ มาค่ะเทพอักษราคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนที่ไม่ทันนะคะลงมา2คลิปละไม่มีน่าจะมีคนไม่ทันเยอะแหละสำหรับเทพอักษราเยอะเลยนะคะต้นนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนน้องเป็นไม้นอกตู้นะคะแล้วก็อยู่ในกระถาง4นิ้วแต่ต้นโตนะคะสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วน่าจะประมาณไม้บรรทัดแล้วแหละนะคะที่กาบด่างทุกใบนะคะส่วนที่ใบ ก็ด่างทุกใบเช่นเดียวกันแต่อาจจะน้อยมากด่างมากนะคะอันนี้คือแจ้งแล้วเนาะว่าน้องอยู่นอกตู้ที่เห็นนี่คือเป็นคราบน้ำฝนนะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะเช็ดทำความสะอาดได้ค่ะเดี๋ยวก่อนแพ็คเดี๋ยวจัดการให้นะคะอ่ะ แต่ดูใบใหม่ให้ดูใบใหม่นะคะใบใหม่ด่างเหลืองมาเลยนะคะสำหรับเทพอักษราต้นนี้แบ่งให้ในราคา200 บาทค่ะ200 บาทพอนะคะต้นโตๆล้นกระถาง4แบบนี้แนะนำเอาไปลงกระถาง8ได้เลยนะคะแป๊บเดียวพุ่งค่ะสำหรับเทพอักษรานะคะใบใหม่ด่างเหลืองสวยมากนะคะเอาไป200 บาทพอจ้า มาดูต้นนี้กันบ้างค่ะอันนี้มีนามว่า เศรษฐีคลองหลวงนะคะเศรษฐีคลองหลวงกระถาง5นิ้วนะคะกระถาง5หรือกระถาง6ค่ะเธอกระถาง5อ่ะกระถาง5นิ้วนะคะเศรษฐีคลองหลวงเดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนนะว่ามี2ต้นในกระถางแล้วดูต้นนี้หลอดใหม่มาเหลืองอ่อยเลยนะคะมี2ต้นในกระถางแบ่งให้ในราคา200 บาทเป็นบอนใหม่นะคะแต่ไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดก็แนะนำให้เก็บนะคะน้องมีเม็ดแดงด้วยนะคะกระจายเต็มใบแต่ไม่เยอะนะคะ มีเม็ดประปรายนะคะ เม็ดแดงประปรายเต็มใบแล้วก็ด่างนะคะด่างอันเนี้ยน้องเป็นบอนด่างขาวเขียวแต่มีสิทธิ์ที่จะด่างเหลืองอย่างที่หนูแจ้งไปนะคะ ว่าบอนขาวเขียวมีสิทธิ์ที่จะด่างเหลืองด้วยนะคะ นี่เลย และด่างสวยด้วยมี2ต้นในกระถางค่ะ ตกต้นละ100 บาทเท่านั้น ต้นโตแล้วนะคะ ต้นโตแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ เอาไป200 บาทสำหรับเศรษฐีคลองหลวงค่ะ เศรษฐีคลองหลวงนะคะ อ่ะส่วนต้นนี้เทพอักษราไม้นอกตู้เช่นเดียวกัน ให้ดูก่อน ด่างจึ้งๆ ต้นโตๆนะคะ สูงกว่าไม้บรรทัดอีกนะคะ แล้วก็น่าคิดว่าน่าจะมีหัวแล้ว กระถางนี้เมื่อกี้มีต้นเดียวเนาะกระถาง4อันนี้กระถาง6แต่มี2ต้น แล้วด่างสวยทั้ง2ต้นนะ เอาไปผ่าเอาไปเก็บตั้งแม่เอาไปตั้งโชว์ได้นะคะ เพราะว่าไม้นอกตู้เนี่ยแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะ อันนี้อยู่นอกตู้นะคะ ตัดใจเอามาแบ่งให้ เอาไป2ต้นในกระถางนะคะสำหรับเทพอักษรากระถางนี้ สังเกตว่าต้องแผ่นกล้องออกห่างๆนะคะ เพราะว่าน้องต้นใหญ่จริงๆ ใหญ่จริง ไม่โกหกดูใบเนี่ยเห็นปะแล้วมี2ต้นในกระถางดูนี่แฟนมาช่วยละ ขอโทษนะคะ ถ้าเห็นเท้าแล้วไม่สุภาพยังไงขอโทษนะ เกือบศอกผู้ชายอะค่ะ เกือบศอกผู้ชายความสูงเนาะ
40 เซน
ประมาณ40 เซนนะคะ กะให้แล้ว2ต้นในกระถางนะคะ เทพอักษราเอาไป300 บาทพอจ้ะ เอาไป300 บาทพอจ้ะนะคะ รีบนะรีบนะ ใครไวใครก็ได้ไปนะจ๊ะ โอ้มาดูค่ะ ต้นนี้เท้ารำไพแม่เจ้าน้องป้ายสวยสู้กล้องมากนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ อันนี้น้องอยู่ในกระถาง4เท้ารำไพป้ายจัดๆนี่คือป้ายซะจนแบบว่าใบบิดเลยนะคะ ป้ายเยอะจนใบบิดนะ เหมือนบอนด่างบางตัวเนี่ยด่างเยอะๆก็เล่นเอาซะใบแหว่งก็มีเหมือนกันนะคะ ใบมันจะบิดเนาะเท้ารำไพกระถาง4ฟอร์มสวยๆแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกออกจากกระถางให้ยกจากถาดให้ดูนะคะ ป้ายทุกใบไม่มีหลุดแบ่งให้100 บาทพอค่ะ เอาไปราคาพิเศษเลยเท้ารำไพค่ะ แบ่งให้100 บาทป้ายทุกใบไม่มีหลุดแบบนี้เอาไป100 บาทพอค่ะ กระถาง4 นิ้วนะ ส่วน2กระถางนี้ค่ะ เท้ารำไพ2กระถางนี้ ต้นโตสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ ล้นกระถาง4ใบดกๆ แล้วป้ายทุกใบไม่มีหลุดเอาไป150 บาทนะคะ อันนี้คือต้นมันโตกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ เพราะว่าเอาไปลงกระถาง8ได้สบายเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่ามันล้นสูงเกินกระถางจริงๆนะคะ สูงเป็นไม้บรรทัดแล้วอะเนาะ สูงประมาณ30เซนแล้วค่ะมี2ต้นค่ะไซส์นี้นะ150บาทสำหรับเท้าลำไพแน่นอนว่าต้องมีคนที่ชอบเลี้ยงบอนที่แบบต้นใหญ่ๆอันนี้ตอบโจทย์นะคะบอนโบราณใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลยค่ะเดี๋ยวไม่เชื่อก็ดูนะคะเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าต้นโตแล้วนะคะถ้าเทียบกันกับกระถาง100บาทอ่ะให้ดูชัดๆอ่ะ ความต่างกันมีความต่างเห็นชัดเจนเนาะแต่ถ้าใครงบโอเคเราอยากได้หลายต้นขอต้นละ100แล้วกันก็จัดต้นนี้ไปสำหรับคนที่งบเยอะขึ้นมาหน่อยจัดไป2เล็ก2กระถางนี้ได้เลยค่ะเท้ารำไพกระถางละ150นะคะไซส์ตั้งแม่แล้วเอาลงกระถาง8ได้เลยรับกระถางที่1หรือ2แจ้งได้นะคะ150บาทเท่ากันนะคะสำหรับไซส์นี้นะเท้ารำไพค่ะ มาค่ะเมือง8ริ้วบอนป้ายต่อกันเลยค่ะวันนี้ต้องเร่งทำเวลาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวแสงจะหมดแล้ว โอ้ยอยากวันหนึ่งอยากจะให้มีสัก35ชั่วโมงนะคะ เมือง8ริ้วต้นนี้นะคะน้องจะกัดสีจากข้างในออกข้างนอกนะคะสังเกตนะกัดสีจากข้างในออกข้างนอกเป็นสีชมพูนะคะแล้วป้ายขาวแบบนี้ ต้นนี้ป้ายทุกใบกระถาง6นิ้วนะคะคล้ายๆเจ้าวังเจ้าปอแก้วนะคะคล้ายๆกันเลยลักษณะการกัดสีกัดลายนะคะเป็นลูกของเจ้าวังค่ะต้นนี้เมือง8ริ้วแบ่งให้250บาทน้องอยู่ในกระถาง5นะคะน้องอยู่ในกระถาง5ใบขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือแล้วนะคะสำหรับเมือง8ริ้วเอาไป250บาทบอนใบกลมพื้นชมพูแล้วก็ป้ายขาวค่ะ มาต้นนี้ค่ะอันนี้เป็นพรสวรรค์นะคะน้องมีนามว่าพรสวรรค์ครั้งที่แล้วต้นเล็กกว่านี้เอาไป70บาทใช่ไหมเนาะต้นเล็กกว่านี้เอาไป70บาทรอบนี้ล้นกระถาง4ต้นล้นกระถาง4แบบนี้100บาทเท่านั้นนะคะชมพูแป๊ดเลยค่ะเป็นสีชมพูแป๊ดเลยค่ะพรสวรรค์เป็นบอนใบไทยบอนใบหนาฟอร์มประกวดนะคะแบ่งให้กระถางละ100บาทนะคะสีสวยมากอันนี้คือสีธรรมชาติไม่มีการปรับแต่งสีใดๆนะคะเป็นสีชมพูแดงนะคะชมพูแดงชมพูบานเย็นเลยพรสวรรค์แบ่งให้กระถางละ100บาทต้นโตนะคะเพื่อนๆต้องเปรียบเทียบกับขนาดด้วยนะต้นโตนะคะใบล้นกระถาง4แบ่งให้กระถางละ100บาทเท่านั้นค่ะสำหรับพรสวรรค์นะคะชอบต้นไหนจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้นะคะ 0982650905 โทรได้แอดไลน์ได้จ้า มาดูต้นนี้ก่อนนะคะอันนี้น้องมีนามว่าอะไรนะเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์เป็นบอนใบกลมนะคะ บอนใบกลมกระดูกดำนะคะแบบนี้เลยนะคะนี่ ดูนะคะ อันนี้คือมีหลาย <laughs> กระถางอยู่นะมี 4-5 กระถางนะคะสำหรับเรียกทรัพย์ค่ะบอนใบกลมสีเข้มไม้สาย dark แบบนี้เพื่อนๆดูกระดูกนะดูกระดูกและดูสีใบนะคะน้องเป็นบอนใบเข้มๆใบหนามากนะคะบอนใบกลมนะคะกระดูกเข้มกัดลายนะคะสีน้ำตาลแดงสีพื้นใบน้ำตาลแดงบอนสีชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะชื่อเป็นมงคลมากแล้วก็ใครที่ชอบเก็บบอนสาย dark ห้ามพลาดนะคะแบ่งให้นะคะกระถาง4นิ้วฟอร์มสวยๆแบบนี้ล้นกระถางแบ่งให้ในราคา120 บาท สำหรับบอนสีนะคะชื่อว่าเรียกทรัพย์นะคะบอนสีเรียกทรัพย์อย่างนี้แล้วกันเนาะเรียกทรัพย์แบ่งให้กระถางละ120ค่ะบอนใบกลมพื้นน้ำตาลแดงแล้วกัดเม็ดกระดูกเข้มๆแบบนี้ค่ะเรียกทรัพย์120กระถาง4นิ้วจ้า ตะเคียนทองตะเคียนทองอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะต้นนี้นะคะกาบไม่มีหลุดนะคะ กาบไม่มีหลุดเต็มใบทุกกระถาง กระถางละ2ต้นต้นโตๆมี2ต้นในกระถางต้นโตๆนะคะ สูงมากสูงเท่าไม้บรรทัดเลยนะคะฟอร์มสวยๆแบบนี้สำหรับตะเคียนทองแบ่งให้กระถางละ200 บาท ให้เทียบขนาดก่อนนะคะแล้วค่อยดูราคาเนาะเทียบขนาดของขนาดใบก่อนนะคะน้องไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะฟอร์มสวยๆกอแน่นๆนะคะมี2ต้นในกระถางทุกกระถางเท่ากัน ราคา200 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตะเคียนทองค่ะนี่ให้ดูนะคะ สูงประมาณไม้บรรทัดกว่าเกือบ40 เซนแล้วอะค่ะประมาณ ครึ่งศอกแล้วนะคะเนี่ยครึ่งศอกผู้ชายเกือบศอกแล้วอะค่ะสูงเกือบศอกแล้วนะแบ่งให้ราคากระถางละ200 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับบอนสีตะเคียนทองค่ะวันนี้ทำเวลาจริงๆนะคะแสงใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับตะเคียนทองใครสนใจจดชื่อและโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะกระถางละ200 บาทมี2ต้นใน1กระถางอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะฟอร์มสวยไซส์ตั้งแม่ค่ะสำหรับตะเคียนทองนะต่อกันที่ต้นนี้ค่ะบอนโบราณนะคะมีนามว่าไกรทองประเสริฐค่ะ กระถางนี้มี4ต้นในกระถางนะคะให้ดูมี4ต้นในกระถางนะ ไกรทองประเสริฐแบ่งให้ราคา200 บาทพอจ้ะเริ่มป้ายแล้วนะคะเอาไปราคาเบาๆปิดท้ายคลิปนี้กันนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ